เป็นไดพี่น้อง พุ้น พี่น้องเฮาหว่าน โอ้ มีผู้หนึ่งเนาะ อุ้มเนาะ โอ้ ผู้ที่หนึ่ง ผู้พี่น้องได้อุ้มอยู่ ได้อุ้มอยู่ สี่ห้าโตนี่ละ บ่หลายครับผม อันนี้คือบรรยากาศพี่น้องเฮามาทอดแหกันครับ ทอดแห ทอดแห บริเวณแก่งสะเลกอน แต่ว่าแก่งสะเลกอนก็เล่นบ่ได้ดอก น้ำมันยังหลายอยู่พี่น้อง บ่มีพอโตซอยพันมิดจีรีเลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่มีปลา ได้ปลา 10 กิโล ไหลมองหั่น เออ หั่นละ ได้เท่านั้น เขาเจ้าได้หลายกว่าหั่นละ ผู้ละ 10 กว่ากิโลอยู่ดอก ประมาณนี้ละวะ บ่เกิน 10 ดอก ไผก็ได้ โอ้ เป็นตาเย็นเนาะ เป็นตาเย็น น้ำนี่มันฮ้อนเนี่ย นี่ลงหว่านแหทอดแหมันก็ม่วนแล้วเว้ย อากาศเย็นเนาะ น้ำมันฮ้อน โอ้ อากาศฮ้อน น้ำมันก็เย็นแล้วเว้ย ม่วนแล้วเว้ย โอ้ เป็นไงพ่อใหญ่สุนทรหั่น คือย่างคอดแหขึ้นมาซื่อๆ บาดนี่ เอ้า เพิ่นยังหว่านออกไปรอบนอกอยู่เด้อพี่น้อง พุ้น เอาไปหลีรอบนอกอยู่ เอาไปอีกรอบนอกอยู่ พุ้น พุ้น ยังอยู่ท่านนั้น ยับออกไปอีก หว่านบาดแรกมันอยู่ไกลฝั่งโพด เอายับออกไปอีก พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ถือว่าบรรยากาศสวยงามยามมื้อแลง วันที่ 21 พี่น้อง ยามเย็นๆ 21 เมษา 2568 พี่น้อง มีปีนี้เด้พี่น้อง คู่ปีเพิ่นก็บ่ได้มายืนหว่านอยู่นี่ดอก เพิ่นก็จะไปหาหว่านตาม เขาไปขี่เรือ เขาไปเกาะพุ้นเนาะ แต่ว่าปีนี้น้ำโขงขึ้นบ่ลด เพิ่งลดลงนี่เพิ่นก็ได้จังหวะเพิ่นมาทอดแหตึกแหจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หาอยู่หากินกันเนาะ ผู้ล่องมองไหลมองกะหาอีกแบบหนึ่ง ผู้ทอดแหกะหาอีกแบบหนึ่ง กะม่วนกันพี่น้องเอ้ย ชาวบ้านทางบ้านพ่อคำเพชรเป็นแนวนี้พี่น้อง น้ำบกตึก ตึกอยู่ใกล้ฝั่งเนาะ ปลามันอยู่นอกพุ้น สิมีอยู่ติ ออกไปนอก ปลามันขึ้นคุยนั่นเด้ มีอยู่พี่น้อง เพิ่นว่าบาดอยู่นอกพุ้นเนาะ มันตกใกล้ฝั่งโพดเว้ย โอ้ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง มาลุ้นพี่น้อง มาลุ้นเบิ่ง ถ้าเพิ่นตึกอยู่นอก ถ้ามันถืกเพิ่นก็สิอุ้มขึ้นมาให้เฮาเบิ่งได้บาดนี้ ปลามีบ่ มีสองบาดแหเท่านั้นเด้พี่น้อง สองบาดแหเท่านั้น เพิ่นหว่านอยู่ทางนอก มีอยู่ มีอยู่ เพิ่นว่า มีอยู่ ได้อุ้มขึ้นมาโลดดอกครับ ได้อุ้มขึ้นมา ได้อุ้มปลาเด้พี่น้อง เบิ่งกันไกลๆ พี่น้อง เพิ่นต้องลงไปตึก น้ำเลิกเติบอยู่ น้ำเลิกเติบอยู่เนาะ โอ้ ทางนั้นก็สองคน อุ้มอยู่ ได้อุ้มอยู่พี่น้อง อยู่นอกพุ้น พุ้น พุ้นพี่น้อง โอ้ย มีปลาอยู่แต่ว่าอยู่นอกนะเว้ยเนาะ มันสิออกแน่ละติ มันตื่นบาดแรกเนาะ โอ้ย นายเด้เว้ย หมู่หลอไปอยู่นอกโคโล คือว่าน้ำในหม่องนั้นมันตื้น โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปลา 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 ถืกอยู่พี่น้อง มีสองบาทแหเท่านั้นล่ะเพิ่นได้ สองบาทแห พุ้นบ่าวคำตันอุ้มมาเลย พุ้น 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 เอ้า เอ้า เทิงมื่นเทิงลื่น และหินหน้าแก่ง น้ำในหิน หินในน้ำ พี่น้องเอ้ย หมานอยู่ หมานอยู่ เทิงๆ ก็มีเด้อพี่น้อง พุ้น เทิงๆ เพิ่นก็หว่านคือกัน พุ้น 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 สองสาม สามคนอยู่พุ้นก็ได้ คนละจุ่ม คนละอันกลุ่มกัน เพิ่นบ่ลงมาทางพี้พี่น้อง พี่น้องทางนี้เพิ่นเอาทางนี้ เอาทางนี้ โอ้ย ได้อุ้มคู่คนพี่น้อง ปลาอยู่นอกพุ้นครับผม ปลาอยู่นอก ปลาอยู่รอบแรกบ่ถืก ที่เพิ่นได้อุ้มก็ถือว่าถืก มันอยากตื่นบาดแรกแล้ว มันอยากไปแล้ว อยากเหือกแล้ว อยู่นอก อยู่นอก โอ้ย โอ้ เออ น้ำมันตื้นแล้วบ่เข้ามา เออ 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 หมานอยู่พี่น้อง ได้สองบาทแหอยู่ จักสิได้จักโต แต่ได้อุ้มอยู่ ลูกพี่ใหญ่อุ้มตุ่มมาเลยพุ้น ได้อยู่พี่น้องเอ้ย พากันหมานอยู่ สองบาทแห เฮ้ย ตะม่วนได้พี่น้องเอ้ย ถ้ากันระวังย่านลื่น ย่านหยัง ใส่ถุงเท้ากันนำเด้อ ย่านลื่นจับเท้าแน่ ใส่ถุงเท้าลงนำพี่น้อง พุ้นติ ลูกพี่ใหญ่เพิ่นได้อุ้มเลย ได้อุ้มเลย โอ้ย ได้อุ้มเลย ทางนั้นก็ได้อุ้มพุ้น คือกันพุ้น ถือว่าถืกอยู่พี่น้องเอ้ย ถือว่ามีปลาสูนแหก็ม่วนแล้วเว้ย โอ้ แหตัวนี้ออกใหม่ๆ เลย ฮะ
ใหม่ๆ เลย
พี่น้องเอ้ย มองนี่
ปลาอยู่เลิก ปลาอยู่เลิกพี่น้อง
ปลาอยู่เลิก ปลาอยู่เลิก ปลาอยู่เลิกพี่น้องเอ้ย ปลาอยู่เลิกเนาะ โอ้ย เต้นดงเด้งดงเด้งเลยปลา
มาพอดีเนาะ ส่วนบักตันยองส่วนตัวกัดไหว
เออ บ่ลองบ่ฮู้เด้อเนาะ ลองเบิ่งจะฮู้ว่าปลาอยู่ทางนอกครับ
เกือบสมไปเลยเนาะ
ปลาอยู่ทางนอก บาดหน้าคือเพิ่นสิจ่อไว้อีกได้ บาดทางหน้าเพิ่นสิเอาทางนอกอีกได้นี่พี่น้อง
เขา
ลึก
โอ้ แหตัวนี้ดีเว้ย เข้าเลิกขนาด
เรียบร้อยเลยเด้อแห
โอ้ มันเลิกเนาะ
บ่ได้ย่างปลา โคตรยากให้ก็เหมาะ
เออ เออ พี่น้อง
ขึ้นบ่มีไฟเดี๋ยวปีนหาเผา
เอาครับผม
พอจะเผาอย่าลืม
เพิ่นก็สินั่งถ่าอยู่ได้บาดนี่ เพิ่นสิออกไปตึกทางนอก เพิ่นสินั่งปิ้งปูปิ้งปลา นั่งกินน้ำกินใน เซามงเซาเมื่อยแล้วบาดนี่ จั่งสิเอาอีกบาดหนึ่ง จั่งสิพากันเมือว่าซั่น อีกจักชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง เพิ่นสิหว่านอีกบาดหนึ่งเนาะ อีกรอบหนึ่ง นั่งเซาเมื่อยกันแล้วบาดนี่ โอ้ย ทีมถอดแหเฮา ทีมถอดแห มันบ่หนีบาดแรกยังบ่ไปไสอยู่เว้ย เฮ้ย พี่น้องเอ้ย เพิ่นหว่านอยู่ในโพด ปลามันอยู่นอก โอ้ มันหยังบาดนี่ ทดสอบ ทดสอบ อู้ มุ่นดีขนาดเว้ย คนฝีมือขนาดเด้อพี่น้อง ขนาดหว่านทดลองได้นี่ มุ่นจันทร์ มันสิบ่กอบ่หำ แหใหม่ๆ โอ้ เบิ่งติพี่น้อง เพิ่นหว่านแหดามบักใหญ่มุ่นปึ้งเลย เซียนเพิ่นอีหลีใด แหหนักต่อหนักเพิ่นหว่านมุ่นเลยพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง เอา เพิ่นหว่านโซ่พี่น้องเอ้ย เพิ่นหว่านโซ่ แหใหม่แน่ ลองเบิ่ง กะมุ่นดีขนาดแล้วเนาะ หำตัวหว่านเนาะ อุ้ย สีมันกะมุ่นเดี๋ยวเว้ย แหบักใหญ่นี่กวมเบิด โอ้ สุดยอด สุดยอด นี่เซียนแหเพิ่นหว่านแหกะมุ่นนะพี่น้องเนาะ พ่อคำเพชรหว่านบ่เป็นเด้อแหนี่ ว่าเป็นอยู่กะบ่มุ่นคือเพิ่น เอาล่ะครับผม หลายปานใดนะหำ ราคามันนี่เพิ่นซื้อนี่
แล้วซื้อมันของพ่อใหญ่อ้วน แล้วเราซื้อจักบาทบ่
แหด่าง
เดียวเลย
ฮะ
สู้ลูกหนักโพด
บ่ สู้ หลายปานใดล่ะด่างนี่หั่น
หลายดอก
สู้มันที่แรกกันมัน
2,500 แล้ว
เทิงลูกเทิงดางมัน 8 โลกว่า
เออ
มันตึกบ่แตก
สั่งเข้ามาบ่หรือจะได้นี่ โอ้ 2,000 กว่าบาทพี่น้อง แหด่าง บ่ เปลี่ยนลูกใหม่แล้วบ่
เบอร์ 0 ออก
เออ
เบอร์ 0 ยกบ่ไหว
มันหนัก
เอาเบอร์ 1 ใส่
เออ เพิ่นเปลี่ยนลูกแห เพิ่นซื้อประมาณตกประมาณ 2,000 กว่าบาทพี่น้อง แหด่างนี่เนาะ สุดยอดเลย อ้าว พี่น้อง พ่อคำเพชรกะถือโอกาสให้พี่น้องเฮาได้รับชมบรรยากาศวันนี้เนาะครับเนาะ อันสวยงามพี่น้องเฮาทอดแหหว่านแห บ่ทันหมาน คันสิรอเบิ่งอีก เพิ่นก็สิค่ำ เพิ่นสิถ่าเฮิงเต๋อได้จังสิหว่านอีกพี่น้อง ลองหนึ่ง รอบหนึ่งเนาะ ครับผม